อังจังเหลียกเบ้นะครับซึ่งเป็นตอนที่ เปียกเอียนะก็เป็นตอนที่พระเอกอังจังนะครับ ได้ไปล่ำลาภรรยาซึ่งจะเดินทาง จะไปออกรบนะครับเป็นงิ้วตอนสั้นตอนหนึ่งนะครับนำแสดงโดยนะครับ พระเอกตั่งกิมทงนะเสียเซงตั่งกิมทง นะ แล้วก็ ตั่งหมุยเตียงนะครับเป็นนางเอกนะครับตอนนี้เป็นตอนสั้นนะครับก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับเป็นงิ้วตอนสั้นและงิ้วตอนยาวก็เจกมึงซาจิ้งสือนะครับดารารับเชิญวันนี้มาคับข้างกันเลยมากด้วยฝีมือนะครับก็คือ นะครับคุณอือเหมียวลัง นางเอกเยาวราชสมัยก่อนนะก็ตอนนี้วันนี้ก็มาทำการแสดงพร้อมด้วย เหล่าเซ็ง เอี่ยเสี่ยมเกียว นะครับได้มาร่วมแสดงกับเราชาวอุปรากรจีเซ็งบ่อยเตี่ยเกียท้วงนะครับ นี่ไม่ใช่จะแบบดูกันง่ายๆนะครับก็มาจากหลายที่หลายทาง วันนี้นะครับทุกท่านก็ได้ให้เกียรติทางเจ้าภาพนะครับก็ คุณเบไฉเลี้ยง และ ลีเสี่ยมเฮียง นะ ได้มาร่วมแสดงนะครับ ฮัลโหลนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณเจ้าภาพของเรานะครับเจ้าภาพที่ใจดี คุณเบไฉเลี้ยงสิงแส พร้อมด้วยคุณลีเสียมเฮียงหนึ่งสือนะครับได้นำงิ้วดีๆคณะงิ้วเซ็งบ่อยเตี่ยเกียท้วงมาถวายให้แก่เหล่าปึงเถ่ากงขอให้เหล่าปึงเหล่าเถ่ากงปอห่อปออิ๋วนะ ให้ครอบครัวของคุณเบไฉเลี้ยง และลีเสี่ยมเฮียงครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับมั่งคั่งร่ำรวยโชคดีมีชัยสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขภระ ปฏิทานธนสารสมบัตินะครับนึกหวังสิ่งใดๆก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ทำการรำถวายพรชุด8เซียนเทวดา นะครับเดี๋ยวก็ขอเชิญเจ้าภาพรับองค์ไท่จือเอีย โอรสแห่งสวรรค์ นะครับพร้อมด้วยหมวกจอหงวนนะครับแล้วก็มวยผมพระแม่ธรณีนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัว นะครับซึ่งขณะนี้เราชาวอุปรากรจีนกำลังทำการรำถวายพรชุดแปดเซียนเทวดานะครับเดี๋ยวก็ขอเชิญทางเจ้าภาพรับองค์ไท่จือเอียะเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับคณะงิ้วเซ่งโหง่ยเตี่ยเกี๊ยะท้วงนะครับก็จัดกันเต็มที่เลยนะ เพื่อเจ้าภาพนะครับ และก็ขอขอบคุณเจ้าภาพและแขกทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้และที่สำคัญที่สุดที่จะขาดไม่ได้เลยก็คุณ โอซกเกียงมึงสือนะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนนะเราชาวอุปรากรจีนเซ่งโหง่ยเตี่ยเกี๊ยะท้วงนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่ นะ ต้องการเรียกใช้คณะงิ้วเซ่งโหง่ยเตี่ยเกี๊ยะท้วงนะครับเราทุกคนพร้อมใจที่จะมาทำการแสดงนะครับให้แก่ทุกๆท่านนะครับ
ใจดีมีงิ้วถวาย งานยิ่งใหญ่ปุนเถ้ากงสี่พระยา อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บุญนำพา ขอพรสมหวัง ดังต้องการ เตสูงสิ่งเฮงจงร่ำรวยมีโชคช่วยสมหวังดังปรารถนา เตสูงสิ่งเฮงรวยทุกเวลาสุขสันต์หรรษารมเย็น คุณเบชัยเลี้ยง ร่ำรวยไม่มีหยุดมากความสุขล้นเหลือใจผ่องใส คุณลีเสียงเฮียง ร่ำรวยเกินใครๆชีวิตดีสดใสมั่นคง คุณเบชัยเลี้ยง ร่ำรวยไม่มีหยุดมากความสุขล้นเหลือใจผ่องใส คุณลีเสียงเฮียง ร่ำรวยเกินใครๆชีวิตดีสดใสมั่นคง ครอบครัวเจ้าภาพแสนใจดีขอให้ท่านโชคดีสุขสันต์ มากเงินทองร่ำรวยสุขสำราญสุขใจมั่งคั่งรวยรวยรวยบารมีคุณเท่ากงมาคุ้มคร ง ให้เจ้าภาพเรืองรองสุขแจ่มใส ให้ครอบครัวเจ้าภาพโชคดีมีชัย ให้ร่ำรวยยิ่งใหญ่รุ่งเรือง ขอให้ครอบครัวเจ้าภาพร่ำรวย ชีวิตสดสวยมากวาสนา บุญกุศลผลบุญจงนำพา ให้เจ้าภาพรวยล้นฟ้าตลอดกาล คุณเบไฉเลี้ยง ร่ำรวยไม่มีหยุด มากความสุขล้นเหลือ ใจผ่องใส คุณลีเสียงเฮียง ร่ำรวยเกินใครๆ ชีวิตดีสดใสมั่นคง ครอบครัวเจ้าภาพแสนใจดี ขอให้ท่านโชคดีสุขสันต์ มากเงินทองร่ำรวย สุขสำราญสุขใจ มั่งคั่งรวยรวยรวย บารมีปุนเถ้ากงมาคุ้มครอง ให้เจ้าภาพเรืองรองสุขแจ่มใส ให้ครอบครัวเจ้าภาพโชคดีมีชัย ให้ร่ำรวยยิ่งใหญ่รุ่งเรือง ขอให้ครอบครัวเจ้าภาพร่ำรวย ชีวิตสดสวยมากวาสนา บุญกุศลผลบุญจงนำพา ให้เจ้าภาพรวยล้นฟ้าตลอดกาล เจ้าภาพใจดีมีงิ้วถวาย งานยิ่งใหญ่ปุนเถ้ากง สี่พระยา อิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์บุญนำพา ขอพรสมหวังดังต้องการ เปสูงเส็งเฮง จงร่ำรวย มีโชคช่วยสมหวังดังปรารถนา เปสูงเส็งเฮง รวยทุกเวลา สุขสันต์หรรษาร่มเย็น คุณเบไฉเลี้ยง ร่ำรวยไม่มีหยุด มากความสุขล้นเหลือ ใจผ่องใส คุณลีเสียงเฮียง ร่ำรวยเกินใครๆ ชีวิตดีสดใสมั่นคง คุณเบไฉเลี้ยง ร่ำรวยไม่มีหยุด มากความสุขล้นเหลือ ใจผ่องใส คุณลี เสียงเฮียง ร่ำรวยเกินใครๆชีวิตดีสดใสมั่นคง ครอบครัวเจ้าภาพแสนใจดีขอให้ท่านโชคดีสุขสันต์ มากเงินทองร่ำรวยสุขสำราญสุขใจมั่งคั่งรวยรวยรวยบารมีปุนเถ้ากงมาคุ้มครอง ให้เจ้าภาพเรืองรองสุขแจ่มใส ให้ครอบครัวเจ้าภาพโชคดีมีชัยให้ร่ำรวยยิ่งใหญ่รุ่งเรือง ขอให้ครอบครัวเจ้าภาพร่ำรวย ชีวิตสดสวยมากวาสนา บุญกุศลผลบุญจงนำพา ให้เจ้าภาพรวยล้นฟ้า ตลอดกาล คุณไม่ใช่เลี้ยง ร่ำรวยไม่มีหยุดมากความสุขล้นเหลือใจผ่องใส คุณลีเสียงเฮียง
ขอให้ท่านเจ้าภาพและครอบครัวมั่งมีสีสุขคิดสิ่งใดสมความปรารถนา
ร่ำรวยเกินใครๆชีวิตดี สดใส มั่นคง
คิดเงินขอให้ได้เงิน
ครอบครั
คิดทองขอให้ได้ทอง
วเจ้า ภาพแสนใจดีขอให้ท่านโชคดีสุขสันต์
คิดเกียร์คิงเกียร์ว่างชายถั่วทางเทงอา เฮงเฮ
มากเงินทองร่ำรวยสุขสำราญสุขใจมั่งคั่งรวยรวยรวย
ง รวยรวย ฮ่า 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 ฮวกอ่ะใช่
บารมีปุนเถ้ากงมาคุ้มครอง
อ่ะ เฮงอ่ะ รวยอ่ะ
ให้เจ้าภาพเรืองรองสุขแจ่มใส
ฮ่า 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 ขอให้รวยๆนะครับ รวยแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน
ดีมีชัยให้ร่ำรวยยิ่งใหญ่รุ่งเรืองขอให้ครอบครัวเจ้าภาพร่ำรวย ชีวิตสุดสวยมากวาสนา บุญกุศลผลบุญจงนำพา ให้เจ้าภาพรวยล้นฟ้า ตลอดกาล เจ้าภาพใจดีมีงิ้วถวาย งานยิ่งใหญ่ปุนเถ้ากงสี่พระยา อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บุญนำพา ขอพรสมหวัง ดังต้องการ เอสูงสิ่งเฮงจงร่ำรวยมีโชคช่วยสมหวังดังปรารถนา เอสูงสิ่งเฮงรวยทุกเวลาสุขสันต์หรรษารมเย็น
ขอให้ท่านเจ้าภาพและครอบครัว
คุณได้ใช้เลี้ยง
มั่งมีสีสุ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยขอให้รวยรวยนะคะ ขอให้ไอเฮียฉวงตี นะครับมั่งมีสีสุขคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะ
คุณลีเสียงเฮียง ร่ำรวยเกินใครๆชีวิตดีสดใสมั่นคง ครอบครัวเจ้าภาพแสนใจดีขอให้ท่านโชคดีสุขสันต์ มากเงิน ทองร่ำรวยสุขสำราญสุขใจมั่งคั่งรวยรวยรวยบารมีคุณเท่ากงมาคุ้มครอง ให้เจ้าภาพเรืองรองสุขแจ่มใส ให้ครอบครัวเจ้าภาพโชคดีมีชัยให้ร่ำรวยยิ่งใหญ่รุ่งเรืองขอให้ครอบครัวเจ้าภาพร่ำรวย ชีวิตสดสวยมากวาสนา บุญกุศลผลบุญจงนำพา ให้เจ้าภาพรวยล้นฟ้า ตลอดกาล
มา พวกเซียนนะครับเหล่าเซียนนะครับมารับ อั่งเปากับ
คุณเบชัยเลี้ยง
เจ้าภาพนะ
ร่ำรวยไม่มีหยุดมากความสุขล้นเหลือใจผ่องใส คุณลีเสียงเฮียง ร่ำรวยเกินใครๆชีวิตดีสดใสมั่นคง ครอบครัวเจ้าภาพแสนใจดีขอให้ท่านโชคดีสุขสันต์ มากเงิน ทองร่ำรวยสุขสำราญสุขใจมั่งคั่งรวยรวยรวยบารมีคุณเท่ากงมาคุ้มครอง ให้เจ้าภาพเรืองรองสุขแจ่มใส ให้ครอบครัวเจ้าภาพโชคดีมีชัยให้ร่ำรวยยิ่งใหญ่รุ่งเรืองขอให้ครอบครัวเจ้าภาพร่ำรวย ชีวิตสุขสวยมากวาสนา บุญกุศลผลบุญจงนำพา ให้เจ้าภาพรวยล้นฟ้า ตลอดกาล